พวกคุณกำลังรับชม double เฮ้ย ความหัวร้อน จากคำว่าสามไปเนี่ยกระโดดสิ จากกิตินายโช
เด็กเวน
เรากำลังอยู่ใน challenge เล่น Roblox 30 วัน และตอนนี้ผมก็ประเดิมวันที่ 1 ใน map ที่มีชื่อว่า
Chain.
มันจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้ณบัดนี้โอ้นี่ไงข้างหน้าปิวไปแล้วฝั่งนู้นปิวไปแล้ว
ไปยังไปยัง
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
เข้าไปก่อนดิ
ให้เขาไปก่อนอ้าวโอ้โหมึงไม่มีความสามัคคีนะ
ไม่เราสีแดงเราเธอต้องเดินเข้ามาในช่องสีน้ำเงินสีแดงดิบันไดแดง
ปากด E กดเดี๋ยวก่อนนะกดค้าง E คือดึงเหรอ
อะไรเอ้าทำไมเราไปหนีอ่ะ
เอ้ามันดึงได้ด้วยเหรอ คือแล้วดึงแล้วอ๋อดึงเวลาเพื่อนตกไง
อ๋อ
ใช่ป่ะใช่ป่ะกด E ค้าง
โอเค
1 2 3
1 2 3
เดิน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 ดีเดิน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  มันอยู่ไปแล้วไปไปไปต่อไปต่อ เอ้ยไอ้
เฮ้ยเธอนำไปเลยนำไปเลย
นำหมอเชือกมันยาวเอาโอเคไป
เอ้ย
ไม่ต้องรีบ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 
ไม่ได้
เฮ้ยมันกระโดดข้ามขั้นได้ไงวะโดด1 2 3อะไรอ่ะ
ติดมันติดอ่ะติดต้นไม้
ดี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 กระโดดไปดิ โอเคโอเคหนึ่งเฮ้ยไอ้หูยังไม่ได้นับเลย2 3
2 3
เฮ้ยทำไมเธอช้าวะ2 3เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ไปไม่ได้
ดึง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  เรียบร้อยมาใหม่มาใหม่มาใหม่
ไม่เขาอยู่เขาเป็นสีแดงไม่ได้เหรอ
อะไรมันไม่ได้เกี่ยวเลยโอ้โหนับพร้อมกันให้ได้เลยนะ1 2 3ไปไปไป จากคำว่าสามไปเนี่ย1 2 3
เฮ้ยแล้วให้เขานำดีกว่าปะ
นำนะนำไป มึงมีปัญหานะมึงมีปัญหากูว่า
ขึ้นมายัง
ขึ้นแล้วขึ้นตามอยู่เนี่ย ดึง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  ดึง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 
ไม่ได้
หน้าแม่ง
มึงนำกูเถอะ กูไม่ไหวแล้วมึงนำ
มึงอย่าเพิ่งถอดใจดิความรักที่เรามีมันมากกว่านั้นเยอะไปไปไป ดู เธอนำนะเธอนำเธอนำไปเธอนำไป
ตามขึ้นมาดิตามขึ้นมา
ไปไปดิ
ปึ๊บกระโดด
ทำอะไรวะน่ะ โอเคโอเคต่อไปต่อไปโอ้โหสูงจังวะน่ะ
เร็วเร็ว
ขึ้นไม่บอขึ้นไม่รอเลยเอา สามัคคีมันต้องแบบนี้ โอเคโอเค นี่ไงมึงอยากได้ฝั่งซ้ายไงมึงได้แล้วนี่ไงมึงได้แล้วนี่ไง
ทำไงวะโอเค
เดินธรรมดาไม่มีอะไรไม่หรอเดินตรงๆเดินตรงๆมึงทำอะไรอ่ะอ๋อมันต้องเดินพร้อมๆกันเอ้ยมึงทำอะไรเดินดีๆเดินดีๆเดินดี
1 2 3
แม่กูต้องมาตั้งเดิน
ดึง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  เฮ้ย
เฮ้ยมึงเดินของมึงเองอ่ะ มึงดูนี่มึงดูด้านขวาบนมันเขียนเห็นไหมสำเร็จไปแล้ว 8% ที่กูเดินมาตั้งนาน
เฮ้ย
อ้าว แล้วมึงแล้วหลุดแล้วทิ้งให้กูอยู่กลางทางตกลงนี่ผมต้องไปรับใช่ไหม
ไหน ใช่ มาเลยโดดลงมาเลยค่ะ
เรียบร้อยปลดปล่อยอ่ะเริ่มใหม่แล้วเนี่ยอ่ะ
<laughs> ให้เราขอจับคู่เธอได้ปะ
อ่ะได้ยกเลิกอ่ะมา
เราได้สีแดงอะ
มาใหม่ อ่ะ
เย้ได้สีแดงแล้ว
มันไม่เกี่ยวกันเลยอันนี้มันทำอะไรหัวที่มันไม่ต้องเล่นเลย
<laughs>
อ่ะ หนึ่งสองสาม
Let's go ดึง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 
โอเคได้ถนัดซ้ายก็ได้ไปเลยเดี๋ยวนำให้
เอ้ย
กระโดดแล้วเดินไปข้างหน้าทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะ
มันบั๊กอะบั๊ก
อ่ะหนึ่งสองสามอึ๊บ
อึ๊บ
หนึ่งสองสามฮึบ
อึ๊บ
หนึ่งสองสามฮึบ เฮ้ยโหหมิ่นแล้วนะเอ้ยโอ้โหแม่งหนึ่งสองสามอึ๊บ
ตืดตืด
หนึ่งสองอ่ะแม่งไปก่อนกูอีกแล้ว
ไม่มัน
โอ้
10%
โอ้ย10%แล้ว10%แล้วเฮ้ยเฮ้ยสั้นลงสั้นลงเฮ้ยมึงอย่ารีบดิมึงอย่ารีบดิคนเดี๋ยวโซ่ก็ล่วง
รอ
รอดิเออเดิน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 
เฮ้ยมาเปลี่ยนดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูสภาพ มึงดูสภาพอ่ะ มาค่อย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  เฮ้ยมึงหันหน้ามองกำแพงเลยผมกลัวความสูงขนาดนั้นเลย เดินแล้วเดินแล้วไปแล้วมาแล้วเดินมาแล้วไง อ่ะคอยรอ เดี๋ยวฉันจะ
ดึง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  เออ เอา
เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ พอ
โอเคพอแล้ว
เฮ้ย
อะไรก็ดึงไงก็ดึงไง
โอเคลืม
เอามึงทำอะไรขึ้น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 
โอเค ดึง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 เอ้ยได้เอง
กระโดดตายเลยกระโดดมาตายเลย มา
เฮ้ยดึงดึง jumper jumper
โอ้ยจำ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อน
เฮ้ยผู้หญิงจะไปก่อนนะ
อ่ะข้างบนมันเป็นสีแดงอ่ะ
ดันแม่งเอาดันไม่ได้ดันไม่ได้ เอา สรุปขึ้นมายังเนี่ย
ขึ้นมาแล้วหนึ่งขั้น
1 2 3 1 2 3 speed เร็วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
มา
เน้นจริงใจแล้วความสามัคคีปึ๊บ
เฮ้ยไปไงวะ <laughs> ไปก่อนเลยเสียสละ
แม่งเอ้ยกดดันแล้วเนี่ยกูกดดันแล้วเนี่ย
เอาดิเสียสละให้ เฮ้ย
เฮ้ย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  double เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีดีดี
โอเค
โอ้ ไม่ต้องไอ้ดึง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 กูดึงกูดึงกูดึงกู
<laughs>
แม่ง มาดิมาดิ
เฮ้ยมันลื่นมันลื่นมันลื่น
ลื่นเหรอ
เออ
ผลักใช่ไหมเฮ้ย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  กูขอโทษกูไม่รู้กูไม่รู้ เอ้ย เอ้ย โอ้ เธอ
เอ้าเธอดึงเราทำไมอ่ะ
ก็ฉันล่วง
ปีนขึ้นไปแล้วอ่ะ
มันไม่รู้ขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปีนเลย
เดี๋ยวจะปีนแล้วอยู่กับที่ก่อนเนาะ
ใช่ อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วไงขวาไงแล้วก็เลี้ยวขวาก
ระโดดนะกระโดดนะกระโดด
เออ
เออได้แล้วมา
เออ เอ ไป
เฮ้ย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 
อะไรวะ
มึงนำเลยมึงนำเลยมึงนำมึงนำเลยต่อไปนี้มึงนำเลยมึงนำเลย
เอามา ขึ้นมาตามมา ปีน
เฮ้ย ไม่เอ้ยหัวร้อนแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ก็มันไม่ขึ้นน่ะ ก็มันไม่โดนนะมันทำแล้วว่ามันทำแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเอา
โอ้ย
หงุดหงิด
ใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนไปมา ไปเกาะเลยไปเกาะเลยเกาะไว้ โอเคไปเดิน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 
มึงนำเลยมึงนำเลยกูไม่ไหวกูกลัว
โอเค
เนี่ยเห็นไหมมันเป็น โอ้โห ยากจังวะ
โอ้โหก่อนมึงจะพูดยากมึงดูทางข้างหน้าก่อน
ใครเป็นนักสร้างวะเนี่ย ไป
ไป
เฮ้ยมันเดินเอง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 มันพอไปถึงปุ๊บมันจะเดินเองเว้ย เราต้องเดินไปพร้อมกันแล้วเราเดินต่อๆกันอ่ะเธอนำเลย เธอจะได้เข้าใจ
โอเคมา อ่ะเธอเดินเรากดปุ่มให้ไปเลย
มา
โอเครอ ดึง
ดึงไม่ได้ <laughs> ดึงไม่ได้กระโดดกระโดด
กระโดด
กระโดดสิ
1 2 3
อะไรวะยังไม่ทันเริ่ม มึงเอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลย
โอเคโอเค อ่ะเดิน เดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินกระโดดเดิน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 
เอาเดินแล้วไงกูขอโทษกูก็เดินช้าหน่อย
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเหยียบไว้โอเค
เหยียบไปละ
อ่ะ
เห็นยังเห็นกูยังเข้าใจกูยัง เอาอีกรอบนึง
เรานำ 1 2 3เดิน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 กระโดดเดินเดิน
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันผิดที่มึงอ่ะกูลองถอดคู่ได้ไหมมะ ลองถอดคู่ดิ ลองดูดิ
เออ
ถอดแล้ว
กิติไม่ได้จับกับคู่กับคุณ
อ๋อแล้วก็ไปใส่คู่ใหม่ เฮ้ย หรือเมื่อกี้เราต้องเดินคนเดียววะ
เออว่ะจับคู่กัน
ไม่ไงแล้วเดี๋ยวฉันก็ค่อย warp ให้เธอ warp ไปหาฉันไง อ้าวฉันโกงอ่ะฉันโกงอ่ะเธอเดินมาก่อนเธอเดินมาก่อนเธอเดินมาก่อน เธอเดินมาคนเดียวเลยเออเดินมาคนเดียวเดินมาคนเดียวเดินมาคนเดียว เดินเดินเดินปึ๊บอ่ะแล้วเธอมาเหยียบไว้ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปเพื่อเก็บดาวตัวนั้นมา
อ๋อ
แล้วฉันโกงเกม
โอเค
เย้ เสร็จแล้วชั้น6ชั้น6
ชั้น6
อ่ะขอจับคู่ อ่ะแล้วฉันก็ teleport เธอไปชั้น7พันธมิตรคุณไม่ผ่านอ้าวหมดไม่ด้วย ทำคนเดียวเหมือนกันไปทำคนเดียวกันถึง อ่ะไปเลยไปเลย ขอโชคดี อะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันทำเลย อะไร อะไร
เย้
นี่ไง
จับคู่จับคู่จับคู่
เห็นไหมฉันฉลาดไหมล่ะ
เอ้ย ปะ
อ่ะ
เอ้า
ปาด ไอคนข้างหน้านี่
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 Messi i
ให้ถูกสีได้ให้ถูกสีก่อนปะ
โอเคโอเค
อย่าโดดพร้อมกันดิ
เอ้ยใจเย็นๆโอ้ยขนลุกอ่ะ1 2 3โอเค1 2 3ต้องโดดไขว้ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเดินก่อนเธอเดินก่อน Lady first
กด E กด
เดี๋ยวกูเดิน
E แล้วทำไมมึงไม่กด E
กูกดแล้วมันไม่มา
เฮ้
เรื่องง่ายๆเฮ้ยกูเห็นอะไรแวบๆวะเนี่ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ววะเนี่ย อันนั้นอะไรวะเนี่ย
ช่วยกูด้วยนาทีเขาไม่อยู่กันเนื้อกับตัวแล้ว อ่ะโดดโดดโดดอึ๊บอึ๊บอึ๊บวิ่ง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 
เข้าหาไว้เข้าหากำแพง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 ไว้
ลงมาลงมาลงมา
เข้าหากำแพงไว้เข้าหากำแพงไว้
หยุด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 ละ
หน้าตันไว้ก่อน โอ้โหด่านข้างบนนี่โอ้โห
เขาบอกทำอะไร
โอ้โหลูกโอ้โหลูกโอ้โหกูท้อเลยเนี่ยกูโดดลงเลย
ถึงว่าสองคนนี้ไม่ไปไหนเลย อยู่นี่นี่เอง
ใครก่อน
ไปเลย
กูก่อนเหรอ
จำแล้วก็หันหน้าเข้ามาตรงทางนี้ให้ได้โอเค เอ้า จำยังไง
กูบอกไปแล้วไงว่าใครก่อนเห็นไหมให้กูก่อนกูก็แพ้ตลอด
เกี่ยวดิ โอ้เธอ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มา ไม่เห็นขึ้นวะ
มันติดคือรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอเค
โอเค
หันหน้าไปดิหันหน้าไป
หันหน้าไปอะไร1 2 3 เดี๋ยวว่าสามัคคีคือพลังเก็บดาวก่อนเดี๋ยว
กลับถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวดิมันแค่วิ่งธรรมดามันไม่ได้วิ่งหนีใจเย็น
ๆรอ
แต่พื้นสีเขียวๆอาจจะลื่นก็ได้นะเว้ย มึงบอกให้กูรอแล้วมึงไปก่อนเลย
มาเร็วๆดิ
นั่นไง มึงบอกให้กูรออ่ะแล้วมึงก็ไปก่อนเลยอ่ะกูหลักฐานมีอ่ะ เอ
เย้
อ ต้องให้พี่นำต้องให้พี่นำ
ยังไงคุณเกือบจะถึงครึ่งทางแล้ว ฉันรู้คุณทำได้
มึงโกหกมึงเห็นไหมที่ผ่านมาเนี่ยกูผ่านอะไรมาบ้างมึงเห็นบ้างไหมกูผ่านอะไรมาบ้างมึงรู้ไหม เอ้ยเธอทำได้เธอเก่งมากเธอเก่งมาก
ไปตาเธอแล้วนะ ไม่จะขึ้นกี่โมงเนี่ย อ่ะจำอ้าว เรียบร้อย
ผ่านเลยเป็นไงโอ้พี่วางแผนไปแล้วน้องพี่วางแผนไปแล้วจริงๆพี่วางแผนไปแล้ว
โอ้
ปวดเมื่อยร่างกายเลย ไป คลิปนี้
เอาเธอ
พอแต่เพียงเท่านี้ก่อน
เธอมามามา
เดี๋ยวมาพบกันใหม่เมื่อเราไปกินข้าวกินปลาเสร็จ
มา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 
เดี๋ยวสิให้กูพักคลิปก่อนไม่ได้เราก็จะจบคลิปหลายรอบแล้ว
มามามา มามามาเร็ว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  สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
อุ้ย เอ้าโอ้กูขอโทษพูด กดติดตามได้เลยฟรีๆถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปขอบคุณนะจ๊ะนอนๆ